เอาละครับ ถึงเวลาของบุญรอด EP สอง แล้ว ผมจะพาทุกคนมาคัดกิ่งและเปิดช่องไฟครั้งใหญ่ เทคนิคการทำไม้กอของผมคือ ลำต้นไหนที่เบียดกันหรือเอียงไม่เข้าพวก ผมคัดออกก่อนเลยครับ หลังจากที่เราตัดลำต้นที่ไม่ต้องการออกไปแล้ว เราก็มาเก็บรายละเอียดไล่ระดับความสูงของลำต้นที่เหลือกันครับ โดยเราต้องกำหนดจุดตัดให้แม่นยำเหนือตาไม้ที่เราวางแผนเอาไว้ เพื่อบังคับให้ยอดใหม่แตกไปในทิศทางที่ต้องการครับ กฎก็คือลำต้นที่มีขนาดเล็กกว่า จะต้องถูกกำหนดให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าลำต้นที่มีขนาดใหญ่กว่าเสมอครับ และนี่คือโฉมใหม่ของบุญรอด หลังจบภารกิจคัดกิ่งและเปิดช่องไฟครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ